สบายดีป่ะลุง
กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องกินข้ามก็หัวหยองเด้อพี่น้อง เข้าสวนพี่น้องจ้า ปลูกผัก หลังจากเห็นงานแล้วทำความสะอาดแล้วพี่น้อง ที่บ้านสวนพรมานะค่ะ ต้นกระเจี๊ยบพี่น้อง กำลังออกดอก กำลังออกลูก ออกฟักไหม
นี่ กำลัง
ออกฟักพี่น้อง มาเช้านี่มา มาเก็บเลยได้ อุ้ยใส่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ป้าว่าคิงคำเป็นสาวแล้ว เก้าขวบสิบขวบพี่น้องสิเป็นสาวแหละ ใส่ ปิดเทอมจากเดือนบอกป้าลุงดู
สามเดือน
สามเดือนพี่น้องปิดตั้งแต่พฤษภา เปิดอีกที่กันยา ลมเย็นเย็นพี่น้อง ปลูกมะฮุงไว้ สู้ชีวิตมากเลยฝั่งนี้
ต้นเดียว
บ่ค่อยงาม
ต้นนี้
อากระเจี๊ยบเด้มันถี่ไปเนาะ
มันเป็น
เดี๋ยววันหลังต้องปลูกห่างๆเถอะนะปลูกพันธุ์ห่างๆไว้
แบบนี้ก็ดีแหละ ต้องปลูกอยู่น้ำกันของนั่นน่ะจะเก็บบุเบิด
ใส่
นั่นน่ะ
อ๋อมันยังบ่ใหญ่
น่ะมันเยอะเลย
มันก็เหลืองๆเลย
ทำไมมันแค่เหลือง
มันติดติดอะไรบ่ ติด
ปลูกใช่
ติดเสื้อบ่
เอามาหุงคือต้นหน่อยใช่ไหม
มะละกอ มะฮุ่งฝั่งนั้นนะต้นใหญ่พี่น้อง
ง่ายเลย
แน่มันนี่งามงามสวนเขา ไป ให้คำพดอันอันพักให้พี่น้อง ปลูกมะละกอใหม่พี่น้อง ปลูกไว้กินเลือกกินกับขายได้พี่น้องเลย ขายมือหนึ่งได้ยี่สิบสามสิบบาท นี่นี่ปลูกมะละกอใหม่ ปลูกตามคันบ่อนี่พี่น้อง เอาหน้าไม่ได้โฮดแบบเราบ่ต้องโฮดหลายเด้ ปลูกมะพริกปลูก ตะไคร้พี่น้องเด้นี่ ตะไคร้ อันนี้ต้นมะละกอต้นพริกพี่น้อง
แม่มันเนาะ
มันหักเดี๋ยวมันก็เศร้า ฝั่งนี้สิเป็นข่าพี่น้อง
มันออกมันขนาดเลยแล้วมันสิเศร้าอยู่ตัว
ชีวิตจะได้มีค่า
แม่
เอฟ ซี ถามมาแม่ขิงคำพี่ไสอยู่ลาดกระบังเด้อพี่น้องที่มีสวนน่ะ
แม่มันสิเกิดจุดที่แนมนี่แนมโอ้มันออกอันนี้เลยอะ
มันหักนะ
มันสิเกิดจุดที่เกิดอัน
เกิดเกิด
จะรูดได้
ไปสุดเบิ่งปลาลุงไปส้มผักอีกรอบ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องนี่นี่กำลังอัปเดต ช่วงนี้กำลังอินกับผัก ต้นมะขามเทศ อันนี้ว่านหางจระเข้ อุ้ยได้นี่ต้นมะละกอมีอยู่ในนี่ต้นหนึ่ง
บุรพาบ่เป็นอีหยัง
ต้นมะละกอ
เนี่ยกะเพรา
ไปย่าง เดินค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอันรวมมิตร
ซื้อพันธุ์โหระพามาใหม่พี่น้อง อันนี้เม็ดบวบ อันนี้ก็โหระพาคือกันพี่น้องปลูกแล แบบขายบ่อ่า บ่ทันขายพี่น้องบ่แม่นว่าขายบ่ทัน ใหญ่บ่ทันเลย นี่ เฮาเตะเฮาเฮาตัดแล้วมันแบบมันขึ้นบ่ทันลูกค้าเพิ่นก็สั่ง ร้านค้าพี่น้องฝั่งนี้สิงามผักหั้นนะ เพราะว่าปลูกก่อน
ต้นมะฮุ่งอะนะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะ
มันเป็นดอกผู้หรือดอกแม่ เจ้าว่า
บ่ฮู้
แต่ถ้าเบิ่งใน TikTok ว่าเป็นดอก ตัวแม่พี่น้อง อันนี้หอมพี่น้องต้นหอมค่ะต้นหอม นี่เด้พี่น้อง ดอกต้นแม่เนาะพี่น้องอันนี้เนาะ
แม่หมา เหยียบผักบัว
ผักบัว ระวังตกคลองเด้อ หนู อ่าหอมพี่น้องหอมแบ่งถ้าแม่ฝากมาให้งามงาม
แม่ข้าหมอมา
ฮะ พาลูกเขาหัวเขาสวน เอฟ ซี ว่าอยู่อัน นี่ก็มีสวนบ่มีพี่น้องเป็นที่ของเจ้านายแหละ ข้างๆตึก
ให้อีกแล้ว
หมองเขาอยู่แหละตึกที่สร้างใหม่พี่น้อง
พักหนึ่ง ภาษาไทย
ว่าสิเก็บไปคั่นสมมันแก่เลยดิ
พักอีกแล้ว
ฟักทองฟังนะพี่น้องอุ้ยงามแท้ๆผักกาดยาวสุดเหล่งเลยเด้อพี่น้อง
ฟักทอง ว่าทำมากับนี้
มี เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นถามพี่น้องว่าอ่าได้สิตอบพี่น้องเนาะ เรื่องที่ว่าบ่าวลุยไปใส่ บ่าวลุยกับเมียเพิ่นน่ะได้เมื่อแล้วพี่น้องแม่คำก็บ่ได้ถ่ายตอนนั้นพอดี เฮายากยากเวียกเฮายุ่งอยู่กับ เปิดหอใหม่เนาะเฮาก็เลยยาก เพิ่นเมื่อเลยพี่น้อง เมื่อแล้วก็คือสิบ่ได้มาเลยแหละ แต่สาเหตุเป็นหยังเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
แม่
มีแต่เพิ่นอยากเมื่อก็เลยว่าเออ เมื่อกับเมื่อนะพี่น้อง แต่เมื่อน่ะแม่คำโทรถามบ่าวหลุยอยู่ว่าเพิ่นกลับมาไทยอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดงานนั่น
นี่ เจ้าเหยียบผักบัว
เลี้ยงไก่
อืม
กับเมียเพิ่น ฮะ แม่บ่ได้เหยียบได้
ให้เหยียบละ
ก็บ่ฮู้ปัญหาของไผของมันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เมื่อแล้วพี่น้อง เพิ่นเมื่ออยู่บ้าน ได้พักหนึ่งแล้วก็
แม่มัน
กลับมาอยู่กรุงเทพคือเก่า
มันแห้ง
เราจะเอาน้ำทางหดเนี่ยเดบัวนะลูก
มันเหี่ยว
หดให้มันบ่ให้มันเหี่ยว
เอาละมันใส่
เด้นี่นี่นี่
เอาได้
ได้ ส่วนเฮาก็ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้กินได้หยำ นี่หนูมาลงตรงนี้ลูก
บ่ได้
ได้ ไอ้คำหด
บ่ได้
ก็บ่ต้องเอาเต็มเด้อ บ่ทันได้ต่อซ้ายมาพี่น้องบ่ทันได้ต่อถอมา รอให้ทุกอย่างลงโตกัน แต่นายเพิ่นสิต่อมาให้อยู่
อืม
หดแต่ที่มันเหี่ยวนะลูกฟักทองบ่ต้องหดดอก ฟักทองมันใหญ่ฝากมาให้ที่จะเอามาได้นะ
มันเริ่ม อันนี้แม่นบ่ผัก
อ่าผักตำลึงผักตำลึงผักตำลึง ผักบงกำลังเริ่มออกพี่น้องกับคะน้า
อิหยังอันนี้
เพิ่นเมื่อแล้วเมื่อตั้งแต่ที่สาวซุยถ่ายคลิปเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็ถามหาว่าแมงค่ำคือบ่ได้ไปหาบ่ได้ไปแล้วพี่น้อง ไปก็นานๆทีหนึ่ง วังหาแมงค่ำก็ไปอยู่พี่น้องวังสี่หาหกเจ็ดมื้อขึ้นหลัง ไปไล่อยู่แต่ไปเบิ่ง
แม่พักเจ้าบ่
ไปธุระกับเจ้านายแหละพี่น้อง
นี่
เพิ่นบ่อยากอยู่แล้วก็เมื่อเนาะพี่น้องมันก็บังคับกันบ่ได้ แล้วแต่จิตภายใจมัน นี่คะน้าออกเต็มเลย คะน้านะคะเนี่ย
ปลูกถี่
ฮะ
ก็ปลูกถี่แท้
บุที
มันไม่ใหญ่ขนาด
นี่จะมาถอนอันนี้ให้แม่นี่ต้น ต้นหญ้าให้ลูกถอนถิ่มโลด
ไหนอะ
นั่นแหละน่ะน้อยๆนะ ถอนโลด
เนี่ย
แม่นถอนถิ่มเลย แม่ค่ำอยู่นี่บ่ได้ซื้อผักเลยพี่น้องซื้อกันนิดหน่อย
ซื้อใช้เฉพาะที่ยังบ่ใหญ่
ซื้อเฉพาะที่
บ่มี
บ่มี เดี๋ยวถ้ารอใหญ่นี่ก็คือสิบ่ได้ซื้อแล้วเนาะขิงคำแต่ผักเสียนบ่ออกเนาะ
มา
ผักเสียนที่แม่ใหญ่ฝากมาให้
อีเลิศมัน
อยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขดีพี่น้องปลูกผักกิน ทำงานทำความสะอาดแล้วก็มาปลูกผักเนาะพี่น้อง พอได้กินแล้วก็ได้ขายนำ ขายของนะ เอฟ ซี เพิ่นถามว่าแม่คำบ่ได้ขายบ่ได้ขายเด้อพี่น้อง แม่คำอยากขายแล้ว บ่ค่อยมันบ่ค่อยมีเวลาเฮาผัด เพิ่นเจ้านายเพิ่นก็ให้ขายอยู่พี่น้องซอยขายอยู่แต่ว่าเฮาก็ บ่มีเวลา ก็เลยหยุดซะก่อนเนาะ
เขาคอยเดิน
เพราะว่าเฮาก็ได้เงินเดือนกินอยู่หั้นนะพี่น้อง มันยากเพิ่นก็บ่ได้ให้ เพิ่นก็บอกว่าแล้วแต่อยากขายก็ขายแต่แม่คำก็เลยบ่ขายพี่น้อง
แม่อันนี้มันบ่
ได้ผักผักธรรมชาติเนี่ย
มันออกเองเหรอ
ปลูกปลูกแค่หย่อมน้อยๆเองพี่น้อง นี่ตอนนี้เต็มตรงขาขิงคำเลย
ลาม
หนูอย่าเหยียบเลยลูกหนูเหยียบเยอะ
คุณบ่ได้เหยียบ
ในผักบุ้งอันนี้นะผักบุ้งที่แบบ
คือมีตอนเดียว
ผักบุ้งที่ อะไรอย่างเนาะ ที่เฮาเด็ดแล้วมันแตกหั้นเด้
เขาเขาชื่อหยัง ต้นขามัน
ต้นหญ้าติลูก
ขาม ต้นขาม
นี่ ผักแพ้ว
มันใส่
หอมเสริมเราก็มีได้พี่น้องใบสะระแหน่
ถั่วนะเหนียว
เดี๋ยวสิเริ่มปลูกอยู่ถ้าแม่เอาหมักถั่วมาให้ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า
สบายดีป่าลุง